สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เมนูเผือกๆนะคะ หัวปลาต้มเผือกค่ะ เราก็จะมาตามหาวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดหาดใหญ่นะคะ ขายกันทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ทุกคนนี่ เยอะมากเลยนะคะ เป็นพวกผักทั้งหลายนะ
น่าจะเป็นมันหวาน มันญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้ เผือก
วันนี้เผือกเยอะนะคะทุกคน เผือกเนี่ยเขาไม่ได้มีตลอดนะ รอบที่แล้วที่ดาด้าลงคลิปก็ใช้เป็นมันฝรั่งแทนนะคะ เพราะว่าไม่มีเผือกนะคะ
โอ้เหมียวอ้วนมาก โอ้ ลงพุงอ่ะ ที่เขาไม่กินอาหารนะคะ เผือกมาแล้วนะคะ ดาด้าก็ได้มาสามหัวนะคะ เมื่อกี้แกะบอกนะ คนใต้เรียกลิดนะคะ ไปหัวนึงเลยนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ หัวใหญ่มากเลยทุกคน ไม่แน่ใจว่าที่เป็นแผลแบบนี้มันจะมีลมเข้าไหมนะคะทุกคน อืม อืม ก็ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เข้านั่นแหละแต่ว่า อาจจะเข้าไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยว ดาด้าจะทำ อ่า เมนูหัวปลาต้มเผือกนะคะทุกคน แล้วก็ จะทำเผือกหิมะไว้กินเล่นด้วยนะ เผือกหิมะ หัวใหญ่อยู่นะ แต่ว่าก็อาจจะได้ทำเผือกเชื่อมด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเผือกเชื่อมหรือว่าเผือกบวบนะ แต่ว่าอันนี้หั่นเอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาทำเมนูนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดาด้าก็ เอ่อ ต้องไปตลาดก่อนนะ ตลาดที่นี่นะทุกคนส่วนมากก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์นะ ที่เป็นตลาดใหญ่ๆนะคะ เมนูเผือกเนี่ยชอบมากเลยนะ ไม่รู้ว่าใครชอบเหมือนกันบ้างนะคะ คือที่บ้านเนี่ยแต่ก่อนนะ ตอนเราเด็กๆแม่ปลูกตลอดเลยนะเผือก แต่ว่าเราจะเรียกว่าหัวบอลมากกว่าไม่ใช่หัวเผือก เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาสายพันธุ์นะทุกคน อืม ที่แม่ปลูกก็จะเป็นหัวเล็กๆนะ ก็หัวบอนนะ อืม เวลาจะทำก็ต้องริด ริดเปลือกก่อน เราก็ไม่เคยได้ริดเปลือกเองหรอกนะแต่ก่อน เพราะว่าแม่จะบอกว่าเขาจะคันนะ บอนน่ะ จริงๆอ่ะบอนกับเผือกก็เป็นประเภทเดียวกันนั่นแหละ แต่อาจจะมีหลายสายพันธุ์นะทุกคนนะ อืม คลิปดาด้านะทุกคนเป็นคลิปที่ว่า ดูแบบสบายๆเรื่อยๆนะคะทำไปคุยไปนะ ไม่รู้ว่าใครเคยเป็นบ้างสมัยเด็กๆนะที่บ้านจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาบอนเนี่ย มาหั่นเอาหยวกกล้วยเนี่ยส่วนมากก็จะมีกันทุกบ้านอะนะหยวกกล้วยบ้างบอนบ้างนะมาหั่นแล้วก็มา มาตำกับครกอะทุกคน ถ้าเด็กบ้านๆนะตำกับครกที่ว่า ครกที่เอาไว้ ไว้เอ่อไว้ตำข้าวอะนะไว้ตำข้าวสารตำข้าวเปลือกอะนะ จริงๆในส่วนตรงนี้ค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเราแกงเราไม่ต้องเอาออกก็ได้นะ เนี่ยตรงอ่อนๆตรงเนี้ย อืมแต่นี้ดาด้าก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นเมนูอะไรกี่อย่างนะ เผือกเชื่อมก็อร่อยนะเผือกนี่มันมีสารพัดเมนูเลยนะทุกคนนะ เผือกกวนนะ กวนเสร็จก็ใส่ถั่วหน่อยนึงโอ้ยอร่อยมาก อืมตัดเป็นชิ้นๆนะ นี่ก็เล็มๆไป นี่มันเป็นแผลไงเวลาเขาขุด อันนี้ คลิปวิดีโอนี้ดาด้าก็ไม่มั่นใจนะทุกคนนะว่า จะได้รวมคลิปแล้วก็จะได้ลงวันไหนนะ บางทีสองอาทิตย์สามอาทิตย์ <laughs> เป็นเดือนก็มีนะทุกคนกว่าจะได้ลงนะบางคลิปนะ เนี่ยเหมือนเหมือนทำเผือกวันเนี้ยทำเผือกไว้ใช่ไหมแล้วก็ ก็คิดว่าจะได้ทำเมนูในวันพรุ่งนี้นะถ้ามีผู้ช่วยแต่ว่า ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีนั่นแหละว่าจะได้ จะได้ซื้ออะไรมาทำนะในวันพรุ่งนี้นะต้องไปตลาดก่อน แต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าอยากกิน เอ่อเผือกฉาบน้ำตาลนะเอ่อหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเผือกหิมะนั่นแหละ อืม โอ้ยบวชนะยิ่งอร่อยนะแน่นๆแก่ๆนะ เชื่อมก็อร่อยทุกคน ทำข้าวต้มขาวแล้วใส่เผือกนะ หอมมากบอกเลยนะ ทอดยิ่งอร่อยนะ ทอดให้แบบไม่ไม่ไม่ต้องกรอบมากนะแล้วก็ไปย่างนะทุกคนกินกับน้ำจิ้มนะ อืม เผือกนี่สารพัดเมนูจริงๆอะ ทำหัวปลาต้มเผือกนะส่วนมากที่ใช้ก็จะเป็นหัวปลากระพงหัวปลาเก๋านะทุกคนนะแต่ว่าเนื้อก็ทำได้นะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ดาด้าก็เคยมีคลิปวิดีโอลงอยู่นะคะ หัวปลาต้มเผือกนะเคยลงไปแล้วนะสองรอบนะ แล้วก็มีที่ใช้มันฝรั่งด้วยนะเพราะว่า หาเผือกไม่ได้นะก็เลย ใช้มันฝรั่งก็มีนะคลิปนะ มันมีหลายสูตรนะทุกคนสูตรอาหารมันไม่ตายตัวมันแล้วแต่ว่า เราชอบกินแบบไหนนะบางร้านก็ใส่ปลาหมึกแห้ง บางร้านก็ไม่ใส่นะ
อันนี้ดาด้าก็หั่นแล้วก็อาจจะทอดไว้ด้วยนะคะทุกคน อืม ทอดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว อ่า ค่อยมาทำเมนู อ่า ปลาต้มเผือกนะคะ แต่ตอนนี้ปลายังไม่มีนะ ปลายังอยู่ในทะเลอยู่ <laughs> อ่า เวลาที่เราทอดเผือก เราก็ทอดแค่พอเหลืองๆนะคะทุกคนเนี่ย ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ดาด้าเชื่อมนะคะทุกคน เอาไว้ทานกับกะทิสดนะคะ อ่า เช้านี้เราก็มาหาปลากันนะ ได้เป็นหัวปลากระพงนะคะ เราก็จะมาต้มกันเลยนะคะ ก็กระเทียมพริกไทยสักนิดนึงนะ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้ถ้ามีเด็กทานนะคะ จริงๆอ่ะจะใช้ปลาหมึกแห้งทอด แต่ไม่มีดาด้าก็เลยใส่กุ้งแห้งนะ อ่า เกลือนะ ซีอิ๊วขาวน้ำปลานะคะ ผงปรุงรสนะคะ ตั้งน้ำแกงนะ ให้น้ำแกงแบบเดือดจัดเลยนะ แล้วเราก็เอาปลาของเราลงไปเลยนะคะทุกคน อันนี้เผือกก็จะนิ่มง่ายนะ ปลาก็ทอดสุกแล้วนะ พอเดือดปุ๊บนี่ชิมรสดูนะ ตามที่เราต้องการนะ ก็โอเคเลยค่ะทุกคน ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ หอมมาก เราจะโรยเป็นผักชีต้นหอม ก็ได้ดาด้า แต่ว่าดาด้าใส่ขึ้นช่ายนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ